เอา
สองโลครับสองโล
สุดยอดสุดยอด
สองโลอัพ
เรียบร้อยไป
ได้เร็วพี่น้อง
โอ้โห สุดยอดโอ้โห โอ้โห มาแล้วปลาหยัง
ไม่จัน
ปลานนจันทร์
เย้
เนี่ย นะ โอ้เฮ้ยโชว์ด้วยอันนี้ตัวแรกของมันเขา สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ สวัสดีในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะพี่น้องเนาะวันมหาสงกรานต์มื้อนี้เป็นไงเนาะพี่น้องม่วนกันบ่เนาะ มื้อนี้เฮาว่าสิพาพี่พี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ เฮาว่าสิพาพี่พี่น้องมาหว่านแหเนาะ หว่านแห ไม้ก็อยู่บ้านแจ้งใหญ่ อำเภอหนองบัวระเวชัยภูมิครับมาเบิ่งไม้ซะก่อน ไม้เบิ่งไม้เฮาซะก่อนพี่น้อง เห็นได้ ปลาหญ้าล้วนๆครับ น้ำที่มีอยู่มุมนั้น สิมาเหมาบัวของพ่อเฒ่าเบาเพียวเนาะ เฮาว่าสิเอาหญ้าเนี่ยขึ้นก่อนโดยใส่รถไถดึงขึ้นครับ ทีมงานเฮามากันหลายคนอยู่เก็บเป็นสิบพุ่นละครับพุ่น บ่าวบอยบ่าวเพชรก็มานํกันครับกำลังพิจารณาหาวิธีเอาหญ้าขึ้น ว่าสิเป็นจังได <laughs> สิหาวิธีเอาปลากันล่ะครับครับจังได๋สิพาเฮ็ดพาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ไปมันก็แบบนั้นแหละมันก็น้ำมันยุบ มันยุบลงมันก็ยังสั่นตัว เดี๋ยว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 
รถไถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้มันบ่หูดเว้ย บ่วงหูบ่วงมันบ่หูดเว้ย
โอ้ปลาไหลเอา ขาดเครื่องเลย
ตายเรียบร้อยปลาไหล
ไหนตัวมันน่ะ
โอ้ยขาด ขาดสามท่อนเลย
<laughs> ว่าไว้ฟันถึกปลาไหลครับฟันหญ้า
ตัวมันมักปลาไหล
ตัวเอา
ตัวเอาถุงมาใส่ตัว
นะครับเฮาจี หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนแบบนี้เนาะหญ้า อุ้ยบ่าวบอยเห็นแต่หัว สุดยอดครับงานสั่งเลยงานนี้ ระดับน้อง
งานสั่ง
รถไถอยู่ทั้งทึ่ง ดึงขึ้น อีกโดนอยู่ครับก็จะได้วาน โอ้ยพี่น้อง สภาพ ยัง เสร็จอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หาโมงเช้าแล้ว หก หกอีหลีครับ ไปสู่ต่อพี่น้องสู่ต่อ บายบายสีเดียวานอยู่ดอกกี้
เบิ่งเอารถดึงได้ไหมหุ่น
นะครับรถดึงเอา
ได้แล้วสามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวอีกเจ็ดสิบ ตายก่อน
สู้ป่ะ
สู่ตัวเจนมาหอดปะเนี่ย
ก่อนสุดท้ายครับพี่น้อง ก็สิได้วาดแล้วห้อง เฉียงพอดีเลย
โอ้ยรถมันแห้งอยู่แล้วเนาะ คิดว่าแล้วมันต้องขาดครึ่ง
สิเริ่มบ้านกันแล้วครับ ฮึบอู้หมองนี้น้ำลึก เฮาฉีวานรวมกันเลยนะพี่น้องเนาะแล้วเฮาจังไปปั่นปลากันครับ บ้าบอยสีวานครับ โอ้
เว้ยเจ็ดจะบอกวันพอดีเลย
ผู้หนึ่งแหเอ็น
กินจังไร
นี่บ้าวเพชร บ้าวเพชรมาดึกมาทางนี้ ทางนี้ยังไง
แห่แรกแห่แรกหาปลา กินข้าว
โอ้ยตั้งเตะหมาลงน้ำตลอด
<laughs>
ลงนี่ตอดเออเนี่ยทั้งนี้แกนอยู่ทั้งคุณลมบนนั่นลมบนนี่แกน โอ้คือประจมมา
โอ้นี่ก็เลี้ยวขั้วแล้วนี่
มาเถอะนะ
ใส่ปลานินโอ้ ตัวบกน้ำเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เขาทั้งพี่เบิ้งตัวปลานะพี่น้อง น้องนี่เขาเหมากันอยู่ประมาณพันหนึ่งครับ
เอามา เอาส่งส่งห่าวดู
ใส่ตัวปลาออกได้ไปเดี๋ยวนี้
โอ้ไงอยู่
อุ้ย หาเมื่อกูตื่นบักคาเดียวบักนี่แล้วมันมาตัวกันว่า
แข็ง
โอ้แห่โซ่ด้วยอันนี้ตัวแรกของมันเขาเอาใส่กระสัง
เห็นบ่บอยกูเตะไว้อยู่เนี่ยเออเอาเด้อ
ไปศพมั้ง
อุ้ยไปศพเพิ่งไปหยังเอาเอา ทันบ่
แห้งบ่
ให้เป็นไปศพ
ได้ปะ
ได้อะ ไปศพ
เดี๋ยว
ยกออกมาเลย
เฮ้ยแต่พอมันเฮี้ยงครับตรงนี้
เอาออกยาก
โอ้มันต้องกุบเงียบเนี่ย
ยกเหนียบเลยโอ้โห มาแล้วไปยัง
ไปจัน
ปลานวลจันทร์
นี่ล่ะ
สุดยอด
บุยบุยก็ได้
เปิดเปิด
ลากเอาดีกว่า
ลากเอา
ต้องลากเอาครับ ลากเขามุมผม
ยกขึ้นสูงมันโอ้ย
อุ้ยไอเลย ลากเขามุมครับ
ยังหกอยู่เลย มันมันไว้ มุมนั่น
วัดขอบ
ตอนอยู่นี่หันนี่นะไฟนี้ มันหันมันยกตำให้ป่านนจันทร์โดดออก
ยกต่ำพูดว่างั้น โดด
ผู้เรียกมันบึบบึบเฮ้ยมันเฮ้ยมันอยู่ในนี่เจ้า
ขอบฟ้าเนี่ยนะ
คนละโตได้หนีอ่ะวัด คนละโตได้หนีไปตำเจ้าอีกตัวหนึ่งไปปะ
จับเราเนี่ยตัวนี้จับได้แล้ว คนละตัวเอากระสังไป
มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่
สองตัวเดี๋ยว
ไปเบิ้งปลาบ่อยเอาปลาคอใหญ่ขึ้นน้ำครับ น้ำยุบวะไปตาน้ำยุบวาบย้อนวะ
อู้ยุบแท้แล้ว
อู้มันขอบหินด้วยนี่โอ้
สองโลครับสองโล
สุดยอดสุดยอด
สองโลอัพ สองโลอัพครับ
แหมขึ้นแล้วครับน้ำยุบวาบเลยตัวนี้
เอาเอากระชัง
ไอตัวไปให้เจ้งเบิ้งยกขึ้นน้ำไปเบิ้งนะ โอ้ ได้อยู่
ไปเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ย
มันลมหดมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในแห
เรียนแบบบนลม
จับเลยไป
จับไปแล้วตัวนี้หน่อย
อันนี้น้อย โอ้ หน่อยยังไงตัวใหญ่อยู่
ปลานิดน้อยปลานิดน้อย ได้แล้วนาย
จักสิไปไทยมุมไหนดีพี่น้องมุมพูดกับพ่อมุมพูด
ตัวนี้ตัวใหญ่เฮ้ย
ไปยังไปยัง
โอ้ยกระโบ
เอาแตะปลาคอน่ะ
โอ้ผุดครับลูกพี่เอาปลาคอขึ้น
เดี๋ยวให้ตัวนี้ใส่น้ำแน่เนี่ย
เอาหรอกครับมุดแล้วมุดแล้ว มุดแล้ว
ออกแขแล้ว
ออก
เออ
ปลาคอป่ะ
เออปลาคอ
ตัวใหญ่อยู่เด้เนาะ
โอ้ยคุบไปคุบมาเอาออกกินจนได้เลย
ลากไปหันลากลากไปมอง
โอ้
สะพอมันหลุยแล้วเนาะ
เออปลาคอปลาคอ
เอามองเหลี่ยมเลย
โอ้ตัวบักใหญ่เลย
เดี๋ยวแก่มือไหมเดี๋ยวแก่มือไหม เอาขึ้นน้ำไป เออโอ้ บ้าบอยเอาขึ้นอีกตัวหนึ่งครับปลาคอ คอช่อนอุ่นบ้าเพี้ยวปลายังปลาตอง ไหนไหนเพชร นี่ปลานิล
ตองอู
นี่ลูกพี่ก็เอาปลาคอกัน ฮึฮึฮึ
ยัง
อืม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 
กันไปเอาเนี่ยไทยมาใส่จ้ะ
จับมันช่วยได้เลย
ไหนไหนไทย ตัวเดียวเลย หลากเอากัน ยาก มันโอ้จิตตมันเลี้ยงมัน
ว่าตั้งผลตัวหนึ่งวะ ตัวเดียวนี่หรอวะ
ป่านไหนก็บ่ทันเห็น พูดหนา
เฮ้ยเห็บรุ่นนี้ตัวปากนั่นมันก็ต้องข้าม
ขาครับมันถืออ่ะ
โตยางงามครับ
อ่าดีๆ
น่าจะใช่นี่
เอาหางใส่ไปรถจุ่มไป โอ้เบิ่งไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวตะเกียนตัวปลาปลาตะเกียน
เอ๊ะ
ลอดออกแง่ผมเลย
อืมปลาตะเพียนตัวใหญ่
กันรุ่นนี้ เอา
คูณ ปลานวลจันทร์ตัวหนึ่งครับตัวบักใหญ่ แม่นวลจันทร์ให้ศพ
จอบเอา จอบเอาคันเขาไปลากมันเขาเขาจอบเอา
ต้องได้เจาะบ้านครับหลากว่าเขาเลยขี้ต้มเลิก
โอ้เฮ้ยเอาเนี้ยมาใส่เบียงเฮ้ยขนาดถุงก็ประกันนะ
โอ้ยจกเหยียบมันนะ
มันจกไม่ได้
แรงมันไหลไปเถอะ
ใส่เบา ตัวบักใหญ่ตัวนี้
เขาหำกู ขาหนีบเลยว่ะพี่เฮ้ยพูดอ่ะ
ไปยัง
สลิดตัวใหญ่ดี
เฮ้ย
นั่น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 
กัน
โอ้ยไอ้นี่เดี๋ยวไอ้ที่เขาว่าแวนปลาไหนดอกเขาเห็นมันน่ะ ที่มันขึ้นงาบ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 
อู้ สุดยอดสุดยอด
เขาเห็นมัน ปะงาบปะงาบไอ้ มีเศร้าเนี่ยว่ามันปลาไหนปลาไหนโนเมนเอาไปใส่กระชังไป
เบื้องปากนี่ครับ
โอ้ยหามวยฝ่าวไรก็ได้
เป็นไงเบา
อู้เจ็บรู้
เจ็บโล
ๆโอ้เออลุกแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบไม่ได้กิน
แหงก็ป่าหางอยู่ป่าป่าบ่หลายครับ กำหางมัน
ตัวนี้เหรอวะตัวนั้นละมึนๆ
ปลาดุกครับ ให้มึงดู
แป๊บนึง
ปลาโลปลาอะไร
นี่
โอ้เหลียงอุ้ยหุย
ใช่ถุงปลาไหมนี่
บัวไปใส่กระซัง
เอาไปใส่ถุง ปลายังแรงปลานิ้นตัวที่หาเจีย โอ้ยมันได้คู่กัน
ปลาอย่างเบา
ปลาดุก
ปลาดุก ตัวใหญ่ปะ
งามๆนี่แหละ
ไหนโอ้
เหลืองหุยเลย
เหลียงอุ้ยหุยครับ
ไหนล่ะมองไส้อะ
พุ่นกระซัง ไปเดี๋ยวสิหาถ่า
เหลืองใช่ปะ
ปากนี่กับมุดด้วยกันครับ
ดูป่ะดู โอ้
เอารุ่น
โผล่มาตั้งหลักอีกบุญเลย
ขาดเนี่ย ตัวตอดคุ้มมันเป็นไหนเป็นป่าคอม
เป็นไงบ้า
โอ้มันตัวนี้หน่อยดิ ตัวข่อยคุ้มข่อยว่ามันป่านนจันทร์โอ้มันไปมันประคอตัวนี้วะ ไป
ตัวอู้ตัวงาม
มาได้คนเอ้ย หล่อมหูมาตัว
บ้าบอยว่าอึ๊ะเสียงว่าจะตำหยัง
ปลาซิว ตัวนี้ติ จับหางมัน เนี่ย
โอ้งามอยู่ สามขีด
เอานี่บริวานบอนเนาะวานซาวเนาะ
เฮียหมานเนาะ
เฮ้ยมึงเปิดไว้มึงมึงกลัวมันสวนออกในตุ่น ตัวข้างล่างมันที่สวนเนี่ยมึงไปเปิดข้างไว้
ระวังมันสวน เป็นไง
ฮู้
แม่นหยังอีก
คนหน่อยเว้ย
โทรศัพท์มังหันปะ
บัว
หน่อยกับป๋า นั่น ตัวงามอยู่
เปิดออก
เก็บเล็กผสมหน่อยไป
พอพอจะเปิดไร
ได้เสือที่บ้านมั่วดิเนี่ย
บ้านมั่วเตี่ยเตี่ย
โอ้ย งามอยู่
ยังยังยังมั่ว
เขามั่วเขาเขาได้เลยพุ่นละ
จางมัน
เอาเพราะมั่วๆนี่แหละได้มันมั่วๆนี่แหละ ออกจังไดละรุดซะละ เย้
เนี่ย น่า
โอ้ย
เออลึกเกินไม่ต้องลงมาเดี๋ยวมันจิจมน้ำ
มุดแล้วครับมุดน้ำแล้วมุดแล้ว
เสียนมุนเท่าเสียนมาเห็นไหม
โอ้ยอุตส่าห์กลับมาโชว์กล้องอย่างดีไปซ้ำ
เรียบร้อยไป
ได้แล้วพี่น้อง
โอ้โห สุดยอดโอ้โห
ไหนบ้านเนี่ย
นี่
ยังไงตัวนี่ที่จอบมา
น้ำยุบวับ
ขึ้นขึ้นขึ้นบ่
โดนแล้วเจ้
อื
แห้ง
ดไงครับ
โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยว
จอบมาโดนแล้วหมอนี่เจ้
โอ้ยไงกูผมอีหลีวะ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ปลาตัวนี้
สองโลอัพ
คักอีหลี
โอ้
ไหนเฮียผมมัน
โอ้ไงกูอีหลีอ่ะ
โอ้ยใหญ่กว่าเลยเว้ย
ไอ้ ไงกูบักหลายวะอุ้ยซ้ำกันเลยมา ซ้ำกันเลย ซ้ำเลย สองสองสองว่าขาดอ่ะ
ผลงานของเขาครับกำลังเทออก
นี่อันนี้บอล
ผลงาน
ทางนั้นมีบ่นั่น
ผลงานทั้งหมดของเขาครับกะ
บ่
สิได้อยู่ประมาณนี้แหล้วเนาะพี่น้องปลาก็บ่ถือว่าหลายเนาะนี่ปลาคอปลาคอใหญ่
มีบ่ เฮ้ยกระสังเป่า
นี่ปลาคอใหญ่ตัวละโลกว่าเนาะเบาเนาะ
สอง
โลเก็บสองเนาะแล้วก็ได้ปลานิล
เอาปลากระเดือดไปใส่นั่นกัน
ปลานิลปลา
บ่มีดอก
ปลานิลปลาอีสบปลาดุก ปลาดุกสองสิได้หลายอยู่ครับเฮาก็บ่ได้ทายให้เบิ่งทุกตัวดอกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ คลิปมีคลิปว่านแหเฮาก็ได้เอาครับคลิปนี้เฮาก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหล้วเนาะครับเนาะยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เอาสั่งมามันได้ขึ้นมาใส่ย้ำเบียงกันมันจะได้ไง
สวัสดีครับ